งั้นช่วงฝากพี่มะเหมี่ยวหน่อยว่าแนะนำหน่อยสำหรับคนกำลังหารถมือสองไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับทำไมถึงต้องเลือก
อือฮึ
Perfect Car
เพอร์เฟคค่ะ รถดีค่ะ หนึ่ง รถดีเลย แล้วก็ สอง บริการดี เราประทับใจสำหรับเรื่องของดูแล ให้คำแนะนำ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของการรับรถบริการเนี่ย คือประทับใจทุกอย่างเลย ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าใครที่กำลังมองหารถมือสองสภาพดีๆ แนะนำ เพอร์เฟคคาร์ เลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณพี่มะเหมี่ยวมากนะครับขอให้วันนี้
ขอบคุณนะคะ
เลขนี้ขอให้ถูกหวยเลยนะวันนี้
สาธุค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> นะครับให้ รถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆมาให้นะครับร่ำรวยร่ำรวยครับผม
สาธุสาธุค่ะร่ำรวยสาธุ
อ่ะ สำหรับใครที่หารถยนต์มือสองไว้ใช้งานสักคันอ่าฝากรีวิวหน่อยครับอ่าครับผม
ก็สำหรับใครที่สนใจรถมือสองนะคะ แนะนำที่โชว์รูมนี้นะคะ มาถึงตั้งแต่บ่ายสามนะคะเอ่ออนุมัติทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมเอกสารเตรียมมาให้ครบนะคะ ได้รถกลับบ้านทันทีเลยค่ะ
สุดยอดนะครับนะอ่า
อ่าชอบอะไรใน Perfect Car มากที่สุดพี่ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลยที่นี่
อ่าบริการแล้วก็ซื่อซื่อตรงเรื่องราคา
ครับ
ครับ
ใช่ครับมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่และกำลังจะเข้ามาไหมครับพี่อันนี้
ฝากเอ่อฝากถึงคุณผู้ชมทุกที่ดูอยู่นะครับเออเออมั่นใจได้นะครับใน Perfect Car รถสวยคุณภาพดีครับ
โอเคถ้ายังไงมีถ้าเกิดใครซื้อรถยังไงฝากนึกถึงผมให้หน่อยนะพี่นะโอเคครับส่วนวันนี้ผมไปส่งความสุขกับพี่บอลก่อนครับก่อนฝนจะตกแล้วนะพี่นะ
ครับ ได้ครับ
ครับผม
ใช่ครับมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่และกำลังจะเข้ามาหน่อยไหมครับพี่
อ๋อผมอยากให้คนที่สนใจเรื่องรถอ่ะมาดูที่
ครับ
Perfect Car ได้เลยครับผม
ครับ
ดีมากรวดเร็วทันใจและปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างครับ
อ่าก็ ก็เรียกว่าของพี่โต้งก็เจองานไหวช่วงใกล้ปิดยอดสิ้นเดือน <laughs> ครับมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่และกำลังจะเข้ามาหน่อยไหมครับ
ค่ะก็เอ่อถ้าจะซื้อรถมือสองนะคะก็เราก็มาซื้อจริงเนาะก็แนะนำนะคะ Perfect Car ค่ะได้จะแบบถูกใจเลยอะค่ะค่ะแนะนำนะคะ
โอ้ย ขอบคุณมากเลยครับก็เรียกว่าพี่แจนนี่ครบทุก
ค่ะ
process เลยยันรับรถเมื่อกี้ให้ให้พี่หวานคุยกับหัวหน้าช่างไปแล้ว
<laughs> ค่ะ
ตามนั้นฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วอยากได้แบบพี่เอ็ดดี้ไหมเอาแบบให้แบบบิ้วหน่อยบิ้วบิ้วให้อยากไปเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอ่าผมว่าเดี๋ยวพูดเกินไปเอาแบบมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่และกำลังจะเข้ามาไหมครับพี่
อ่าฝากถึง พวกท่านผู้ชมนะครับ ที่อยากได้รถสวยๆ แล้วก็สภาพดีๆ
ครับ
ไม่มีเสียอะไรเสียออกรถแค่พันเดียวครับผม
ครับ
เดี๋ยวเซลปักท่านจัดให้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับวันนี้ขออนุญาตพาพี่เอ็ดดี้มายืนยันเป็นหลักฐานเป็นบุคคลจริงๆเลย
ครับก็พี่ฝากนิดนึงได้ไหมรีวิวให้สำหรับลูกค้าที่กำลังหารถมือสองไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง
อืมถ้าสนใจ รถมือสองหรือรถสภาพดีๆ เทียบกับมือหนึ่งมาที่นี่ได้ค่ะ Perfect Car ค่ะ
อ่า
กับ เซลล์ของเราเลยค่ะ พี่ชงค่ะ
ได้ครับไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหม
หนึ่งวันค่ะ
วันเดียวนะครับวันเดียวรู้เรื่องได้เลยนะยังไงงั้นพี่ขอให้รถคันนี้นะครับนำพาแต่เงินแต่ทองเข้าบ้านใช้
ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับนะก็ถ้าคุณอยากมีภาพบรรยากาศดีๆอย่างวันนี้นะครับ
แล้วเพราะอะไรถึงเลือกใช้บริการซื้อรถมือสองที่เต็นท์รถ Perfect คะทั้งๆที่ ที่อุดรก็เป็นจังหวัดที่ใหญ่เนาะ
ครับ
ก็น่าจะมีหลายเต็นท์อยู่ค่ะ
ครับ
เพราะอะไรคะ
อ่าดูแล้วเป็นอ่า เป็นเต็นท์ที่ใหญ่ครับ ดูแล้วมีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วรถก็สวยด้วยครับ
โอเคค่ะรถที่สุด เอ่อรถมามาซื้อรถรุ่นไหนกับเราเอ่ยวันนี้ปีอะไร
Fortuner ครับผม
ปีสองพันสิบหกเนาะ
ปี สองพันสิบหก ครับ
โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเสียงที่การันตีว่าทางบริษัท Perfect นะคะ ขายรถไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดอะไรนะคะ ทั่วประเทศไทยสามารถทำการซื้อขายกับทางบริษัทเราได้นะคะ แล้วก็บริการรวดเร็วนะคะ เหมือนกับมาซื้อเองที่เต็นท์เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมานะคะ ก็ผ่านแล้วก็ขึ้นมารับรถได้เลย หรือถ้าเกิดว่าเคสที่ลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมารับนะคะ เราก็มีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็น
เป็นไงออกรถกับเราได้โปรโมชั่นยังไงบ้างครับ
ก็ สิ่งแรกที่เลือกคือ เต็นท์ต้องมีมาตรฐาน
ครับผม
นะครับ
ครับผม
มีทีมงานที่ดูแลรถเราหลังการขาย
ครับผม
นะครับแล้วก็เท่าที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเซลล์หรือ พนักงานทุกคน
ครับผม
ดูแลเอาใจใส่ดีมากครับ
ครับพี่